สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดัง ตามเช่นเคยอีกนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดชาวโซเชียล ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสาย เมื่อเช้าว่า YouTube ทำเอาหน้า ปั่นกระแส ว่าด้วยเรื่องการทำหน้าที่ ของคนคนหนึ่งที่ชาวบ้านเลือกมาให้เป็นผู้นำ ของหมู่บ้าน แต่กลับทำตัวไม่สมกับหน้าที่ ดำรงตำแหน่งนี้ ขอตำหนิเตือนบุคคลคนหนึ่งนี้ ว่าหากคุณถูกเลือกให้มาเป็นผู้นำหมู่บ้าน คุณจะมานั่งนั่งนอนนอนไปรับจ้าง ตัดหญ้าโน่นทีนี่ที ตามใจฉันโดยไม่สนใจคำร้องขอ หรือคำปรึกษาหารือจากลูกบ้าน ไม่ได้เลยนะ เป็นผู้นำหมู่บ้านประเภทไหนที่ไม่คิดจะสนับสนุน ความเจริญรุ่งเรือง ในเมื่อลูกบ้านเลือกคุณ ให้มาเป็นผู้นำในหมู่บ้าน คุณต้องทำตัวให้เป็นการเป็นผู้นำหน่อยสิ ถ้าทำไม่ได้ก็เตรียมตัวถูกปลดซะ หลายรอบแล้วจากการกระทำมิควร ของบุคคลผู้นี้ หวังว่าหน่วยงานท้องถิ่นทางเขตทางจังหวัด จะต้องลงความเห็นปลดบุคคลคนนี้ได้แล้วนะคะ ทำผิดหลายอย่างแล้วให้ประกาศเสียง ปัดไม่ยอมประกาศให้ แต่ไปเสนอหน้าไปเป็นพยานให้กับหมอเอก ที่โรงพักอันนี้ทำถูกแล้วหรือ หลังจากโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตอนนี้มีเด็กๆสาวกกตูมมาช่วยหลายคนเลย อายเด็กไหมผู้ใหญ่ ผู้นำชุมชน เป็นแบบนี้ไง เด็กถึงตายไม่มีชาวบ้าน คนไหนกล้าพูด ความจริงทั้งที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีแต่พยานเท็จเยอะแยะที่ช่วยทำให้ คนร้ายลอยนวล โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า แล้วทำไมไม่ไปเอาหน้าแบบเขาบ้าง เขามาวานให้ไปช่วยแค่นี้กระจอกมากเลย ทำไม่ได้ถึงว่าอึ่งอ่างมันมีคนนับหน้าถือตา เพราะเก่งกว่าไง ไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านลาออกเหอะ ไม่สร้างสรรค์สร้างความแตกแยกเกลียดกันเปล่าๆเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเบื่อชิบหาย อย่าไปสนใจเลยใครทำก็ได้ ลุงแกยังไม่สนใจใครเลย แกก็ทำของแกไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แกทำแต่ตอนนี้แต่แกทำมานานแล้ว โดยไม่มีใครช่วยแกใช้แรงแก ปล่อยไปเถอะคนไม่เห็น แต่ผีสางเทวดาท่านเห็นครับ ทำดีได้ดีปล่อยไป วุฒิภาวะผู้นำยุคนี้ก็จะแบบนี้ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านกกตูมช่วยประกาศผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอก ไม่ช่วยประกาศ ยังพูดได้ว่าลุงพลทำเกินหน้า เขาเป็นคนที่อื่นเขาช่วยก็ดีแล้ว ผู้ใหญ่อย่าอคติควรออกมาดูแลค่ะ ยูทูบเบอร์ได้มีใครอัดเสียงไว้ไหม มาส่งต่อบอกให้คนเราได้รู้ ว่าไอ้คนที่พูดไร้สามัญสำนึกขนาดไหนกัน ผู้ใหญ่เก็บอาการไม่อยู่แล้วน่าจะคิดได้นะว่า อะไรควรทำหรือไม่ควรทำ สมัยหน้าไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านชัวร์ ใครจะไปเป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้านที่กลัวลูกบ้าน จนขี้ขึ้นสมองล่ะ ตัวเองไม่ทำไม่ว่าแต่อย่ามาใส่ร้ายเขาอีก แล้วต่อไปเราจะมาพูดถึงกรณีของหมอปลากันนะคะ ที่ได้มีการฟ้องของ เอฟ ซี ของแม่น้องชมพู่ และ เอฟ ซี ท่านนั้น ชื่อดัชนีฉายไลนะคะ บางคนก็จะจำได้ ซึ่งหมอปลา ได้ให้ทางทนายโนบิตะ เป็นคนจัดการ และวันนี้เป็นที่ทางศาลเขาได้นัดไว้ โดยทางทนายโนบิตะก็ได้กล่าวไว้ว่า วันนี้มีสองเรื่องที่เกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาท โฆษณาในโซเชียลก็คือใน เฟซบุ๊ก นะคะ ซึ่งคดีแรกเมื่อเช้าเลย ทางทนายโนบิตะ ก็ได้บอกว่าจำเลยยังไม่มีทนายความ ขอเลื่อนไว้ก่อนนะ สูตรตายตัว งั้นโจทก์ก็ขอเลื่อนด้วยคนนะจะได้ไม่ได้เอาเปรียบกัน เขาบอกว่าเป็นสูตรตายตัวนะคะ เพราะว่าฝั่งจำเลยจะชอบใช้ในมุกนี้ ทนายโนบิตะก็ได้บอกว่า ขอเลื่อนด้วยคนนะมันจะไม่ได้เอาเปรียบกัน ก็คาดว่าคนนี้น่าจะใช่คนที่ใช้ชื่อ เฟซอวตาร ดัชนีฉายไลนะคะ ไม่มีทนายความก็เลยขอเลื่อนไปก่อน ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการอ้างว่าป่วยนะคะ ไม่มาตามศาลส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนั้น ที่ทนายโนบิตะได้มีการโพสต์ บอกว่ามารอจำเลยหน้าศาล แต่จำเลยไม่มา เอาที่ไหนทนายมาผิดศาล นี้มันศาลหลักเมืองนะ งั้นขอศาลให้โชค ได้ลาภก็แล้วกัน เฮงเฮงเฮงอย่างที่รู้กันนะคะ คดีแรกที่ทางจำเลย เขาได้ขอเลื่อน เพราะเขาอ้างว่า ไม่มีทนายก็เป็นส่วนของดัชนีฉายลาย ซึ่งก็เป็น เอฟ ซี ฝั่งแม่น้องชมพู่ ส่วนคดีที่สองก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกัน มานัดกันที่ศาลอุดรธานีแต่ว่าไม่มา แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งแม่น้องชมพู่ อีกเช่นกันนะคะ ที่อาจจะว่าไปว่าหมอปลา แล้วทางหมอปลาก็ให้ทนายโนบิตะจัดการให้ ส่วนทางด้านฝั่งจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ก็ได้โพสต์ว่าทำไมดัชนีติ่งสา เลื่อนนัดทนายโนบิตะ เหรอฮ่าฮ่าฮ่า เสียมารยาทมากเลยขึ้นทั้งที ไม่มีทนาย ค่าจ้างนิดหน่อยสงสาร ทาง เอฟ ซี ของฝั่งของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ร่วมด้วยช่วยกันค่ะขอคนละห้าสิบสตางค์ โอนค่ารถให้มันหน่อยทำไมถึงผิดนัดล่ะ คนเก่งนี่แหละเขาว่าเก่งแต่ปาก พอเอาเข้าจริงๆไม่เก่งอย่างที่พูด วันหลังอย่าหาทำ น่าสงสารมาก ถ้าวิจารณ์เขาธรรมดา คงไม่ถึงศาลหรอกแต่นี่ด่าเขายับ คราวที่แล้วบอกป่วยกระทันหันแต่มาคราวนี้ บอกว่าไม่มีทนาย ครั้งต่อไปจะว่ายังไงอีกคะ ทำไมไม่ไปขอความช่วยเหลือจากนางเขียวเขาล่ะ เขาคงมีทนายตำรวจช่วยได้นะ เขาคงไม่ลืมบุญคุณหรอกที่คุณออกมาปกป้องเขา ด่าคนอื่นให้เสียหาย ถ้าไม่ช่วย ก็จะเข้าตัวเองเหมือนกับน้องชาย ได้ไลฟ์สดบอกว่าป้าลืมบุญคุณพ่อแม่ โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเก่งแต่ปาก พอเจอคนจริงก็ไม่กล้า ไม่เก่งเหมือนตอนด่านะ คนเก่งเขาไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ ทีหน้าทีหลังอย่าหาทำนะครับ อยู่เฉยๆจะดีกว่าครับ